เรื่องย่อมาเฟียเลือดมังกรตอนกระทิง บุญคุณต้องทดแทน ความแค้นต้องชำระ ความรักต้องอภัย ธาม ธรากร ลูกชายบุญธรรมของเฉินอีเสียง เดินทางกลับมาเมืองไทยเพื่อรับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งกระทิง และเพื่อมาดูแลธุรกิจของตั้งเชงเอียงและหลิวเจียหลิน พ่อแม่ผู้ให้กำเนิด รวมทั้งน้องชายฝาแฝดชลธี ซึ่งทั้งหมดถูกยิงและเผาให้ตายทั้งเป็นเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เขาจึงไม่ได้กลับมาเพื่อสานต่อธุรกิจครอบครัวอย่างเดียว แต่เพื่อจุดประสงค์หลักคือลากตัวคนผิด ซึ่งก็คือเสี่ยเล้งมาขอขมาและสารภาพบาปต่อหน้าสุสานของครอบครัวตระกูลเชง ย่าหยาหรือเพ็ญนภาเดินทางมาจากเซี่ยงไฮ้ มาด้วยจุดประสงค์เดียวกับธาม เธอกลับมาเพื่อเอาคืนเล้งที่ฆ่าพ่อสมชายของเธอ ซึ่งเป็นอดีตมือขวาของเขาตาย และเธอเองก็แทบเอาชีวิตไม่รอด ธามและย่าหยามาเจอกันที่สนามบิน ทั้งคู่ต่างคุ้นหน้ากันมาก ธามทักย่าหยาว่าจันชมพู ย่าหยาปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ชื่อจันชมพู แล้วให้ธามขอโทษเธอที่ทักคนผิด ธามจูบย่าหยาแล้วเอ่ยปากขอโทษว่า จูบผิดคนแทน ย่าหยามาหาซินแสง้วง ละล่ำละลักบอกซินแสว่าเธอเจอชลธีที่สนามบิน ซินแสดับฝันย่าหยาโดยบอกว่าคนที่ย่าหยาเจอคือธาม พี่ชายฝาแฝดของชลธี ส่วนชลธีตายไปนานแล้ว ย่าหยาเจ็บปวดได้แต่หลอกตัวเองว่าพิธีของเธอยังมีชีวิตอยู่ พ้ง พ่อบุญธรรมของย่าหยาเช่าโรงแรมเป็นที่พักไว้ให้ หญิงสาวมาสมัครงานที่ภัตตาคารฉัวเทียนเหลา โดยได้รับความช่วยเหลือจากหยกมณีที่ช่วยฝากสุย เจ้าของภัตตาคารในตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟให้ ย่าหยามาทำงานที่นี่เพื่อต้องการพบตัวเล้ง เมื่อเล้งเห็นหน้าย่าหยาก็ตกใจ เพราะย่าหยาหน้าเหมือนจันชมพูไม่ผิดเพี้ยน ทั้งธามและเล้งต่างก็สืบหาปุ่มหลังย่าหยา เพราะทั้งคู่ต่างสงสัยว่าย่าหยากับจันชมพูคือคนคนเดียวกัน โดยเฉพาะธามถึงกับตามประกบหญิงสาวแทบจะทุกฝีก้าว จนกระทั่งธามจับฮก หัวลูกสมุนเล้งได้ ถึงได้รู้ความจริงว่าสองคนนี้ รวมทั้งเกียงลูกน้องอีกคนของเล้ง ได้ฆ่าจันชมพูตายแล้วจริงๆ ในขณะที่ธามเลิกสงสัยย่าหยา เล้งก็เชื่อว่าเขาระแวงไปเอง เขายิงจันชมพูกับมือ ลูกกระสุนโดนจุดสำคัญ ต่อให้เป็นผู้ชายก็ไม่รอด เล้งเลิกจับผิดย่าหยา แต่หันมาสนใจหญิงสาวเป็นพิเศษ เพราะบุคลิกนิสัย รสนิยมของย่าหยาช่างเหมือนหลิวเจียหลิน แม่ธามซึ่งเป็นอดีตรักแรกพบของเล้งทุกกระเบียด โดยที่เล้งไม่รู้เลยว่านั่นคือแผนของย่าหยาที่ทำทุกอย่างเพื่อให้เล้งหลงไหล เธอต้องการใกล้ชิดเล้งเพื่อจะฆ่าเล้งให้สาสมกับความเลวที่เล้งทำไว้กับพ่อแม่และตัวเธอ เธอซึ่งเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเคยเป็นคนรักของชลธี เธอที่เล้งหลอกใช้เพราะต้องการรู้ความลับของตระกูลเชง เธอที่ชลธีและเล้งเรียกว่าจันชมพู ใช่ เธอคือจันชมพูและเธอยังไม่ตาย จากการที่ไทม์ตามประกบย่าหยาทำให้ชายหนุ่มผูกพันกับหญิงสาวโดยไม่รู้ตัว สร้างความไม่พอใจให้กับโบตัน ซึ่งเป็นเมียลับๆของไทม์ ในขณะที่ไทม์กับเล้งชิงไหวชิงพริบในเรื่องธุรกิจ ทั้งคู่ก็ห้ำหั่นกันเรื่องความรักด้วย ไทม์ไปเปิดร้านทองสาขาย่อยที่ภูเก็ตตัดหน้าเล้ง เขาขอสุยพาย่าหยาไปด้วย เพราะยิ่งเห็นย่าหยาโปรยเสน่ห์ใส่เล้งมากเท่าไหร่ ไทม์ยิ่งไม่ไว้ใจเธอมากเท่านั้น การเดินทางครั้งนี้ทั้งคู่ต้องหนีการไล่ล่าของลูกน้องเล้ง ย่าหยาถูกยิงเพราะช่วยไทม์ ไทม์จึงพาเธอไปรักษาตัวที่บ้านพักบนเขาและดูแลเธออย่างดี ทั้งคู่สัญญาว่าจะไม่โกหกกันและจะดูแลกันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน เล้งแค้นใจที่รู้ทีหลังว่าไทม์พาย่าหยาไปภูเก็ตด้วย เขาวางหมากสุดท้ายด้วยการใช้ให้โบตันซึ่งเป็นหลานของซง มือขวาเล้งใช้มัญญาหญิงหลอกล่อเฉียง มือขวาไทม์ให้แตกคอกับไทม์ เพราะสืบรู้ว่าเฉียงแอบรักโบตัน โบตันจำเป็นต้องทำตามคำสั่งเล้ง เพราะต้องการช่วยชีวิตซง ซึ่งเล้งขู่ว่าถ้าเธอไม่ร่วมมือเขาจะปล่อยให้คนของแก๊งหงฆ่าซงโดยไม่เข้าไปช่วยเหลือ แผนสำเร็จตามที่เล้งคาด ไทม์ตัดขาดจากเฉียงและโบตัน โบตันมารู้ทีหลังว่าเธอโดนเล้งหลอกเพราะซงตายไปนานแล้ว โบตันแค้นใจมากจึงร่วมมือกับเฉียงทำเพื่อคนที่ทั้งคู่รักซึ่งก็คือไทม์เป็นครั้งสุดท้าย ความรู้สึกดีๆก่อตัวขึ้นในใจไทม์กับย่าหยา แต่แล้วทั้งคู่ก็ต้องผิดใจกันอย่างรุนแรง เมื่อไทม์เห็นย่าหยาจับมือถือแขนกับหลง ซึ่งเป็นบอดี้การ์ดหง และย่าหยาก็เห็นไทม์กอดและแสดงออกว่ารักหงมากจนเข้าใจว่าหงคือคู่รักของไทม์ ในขณะที่ไทม์ก็เข้าใจว่าหลงคืออดีตคนรักของย่าหยาที่กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับหญิงสาว ความเข้าใจผิดบานปลายจนย่าหยาเข้าใจว่าไทม์จะแต่งงานกับหง เธอจึงประกาศจะมั่นกับเล้ง ซึ่งขอเธอแต่งงานก่อนหน้านี้หลายครั้ง นั่นทำให้ไทม์ร้อนเป็นไฟ ก่อนจะมีงานมงคลระหว่างเล้งกับย่าหยา เล้งก็ส่งท้ายความเลวของตัวเองด้วยการบุกถล่มไทม์พรบ ทรงกรด คณิน หง ที่ชัวเทนเหลา เพราะต้องการถอนรากถอนโคนพวกเลือดมังกรรุ่นใหม่ที่ประชุมเรื่องล้างอิทธิพลเถื่อนและธุรกิจนอกกฎหมายอยู่ที่นั่น เล้งยอมเจ็บตัวเพื่อปกป้องและแสดงให้ย่าหยาเห็นว่าเขารักเธอจริง จากเหตุการณ์ครั้งนั้นย่าหยาตามไปดูแลเล้งที่บาดเจ็บ หญิงสาวมีโอกาสหลายครั้งที่จะจัดการเล้งแต่เธอทำไม่ได้ เพราะธามตามมาขัดขวางทุกครั้ง เขาต้องการเล้งไปสารภาพบาปและขอขมาพ่อแม่เขาในขณะที่ยังมีลมหายใจ ก่อนถึงวันมั่นหมาย ธามพาย่าหยาหนี เล้งส่งลูกน้องตามไล่ล่า ธามพาย่าหยามารอเล้งที่ภูเก็ต เพราะรู้ว่าเล้งนัดส่งทองเถื่อนและยาเสพติดงวดสุดท้ายที่นั่น ระหว่างรอทั้งคู่ก็เผยความในใจ ย่าหยามองธามเป็นธามอย่างเต็มตา โดยไม่มีเงาของชลธีซ้อนอยู่ในตัวชายหนุ่ม ในขณะที่ธามก็มองย่าหยาเป็นย่าหยาไม่ใช่จันทร์ชมพูอย่างที่เขารู้สึก ทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขได้เพียงคืนเดียว ก็ต้องตื่นมาพบความจริงที่ซ่อนอยู่ ธาม ชลธี จันทร์ชมพู ย่าหยา อะไรคือความจริง อะไรคือการหลอกลวง ระหว่างความกตัญญูกับความรัก ธามและย่าหยาจะเลือกสิ่งใด